มาลุตะชาดก ชาดกว่าด้วยการถือความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุผู้บวชเมื่อแก่สองรูป นามว่าพระกาละและพระชุณหะ ทั้งสองรูปตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดอยู่ในป่าแห่งหนึ่งในเขตชนบทหนึ่งในแคว้นโกศล พระทั้งสองรูปนั้นยังติดนิสัยตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสมาคนละอย่าง พระชุณหะชมชอบความงามของพระจันทร์เต็มดวงข้างขึ้น
พระจันทร์คืนนี้ช่างสวยจริงๆ แสงจันทร์นวลผ่อง ดูแล้วสบายตา จิตใจสงบดีจริงๆ
ส่วนพระกาละชอบมองหมู่ดาวที่ส่องแสงระยิบระยับจับตาในคืนข้างแรม
อืม คืนนี้ดวงดาวเต็มฟ้าส่องแสงระยิบระยับจับใจ มองแล้วช่างสุขใจเหลือเกิน อืม สวยจริงๆเลย
ในวันหนึ่ง พระภิกษุทั้งสองรูปได้สนทนากันเกี่ยวกับเรื่องลมฟ้าอากาศ ด้วยความเห็นและความชอบที่ไม่ตรงกัน จึงทำให้เกิดการถกเถียงกันขึ้น
ท่านรู้หรือไม่ว่าคืนไหนอากาศจะหนาวจัด
ต้องเป็นคืนข้างแรมสิ เราสังเกตมานานแล้วนะท่าน ว่าพบว่าถ้าคืนไหนเป็นคืนข้างแรมแล้วล่ะก็ คืนนั้นน่ะอากาศจะหนาวจัดทุกทีเลยละท่าน
พระชุณหะเมื่อได้ฟังคำตอบจากพระกาละก็มีความคิดที่ไม่เห็นด้วยจึงแย้งออกมาว่า
เราก็อยู่ป่ามานาน แต่เราสังเกตเห็นว่าอากาศมักจะหนาวจัดในคืนข้างขึ้นต่างหากละท่าน
แต่เราว่าต้องเป็นคืนข้างแรมสิ ข้างคืนน่ะ อากาศจะอบอุ่นท่านไม่รู้หรือไง
ทำไมเราจะไม่รู้ ท่านนั่นแหละที่ไม่รู้
เราน่ะรู้ แต่ท่านนั่นแหละที่ไม่รู้เฮ้ย
พระภิกษุทั้งสองโต้เถียงกันด้วยเรื่องนี้เป็นเวลานานแต่ไม่อาจจะหาข้อยุติได้ ในที่สุดจึงชวนกันออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้พระพุทธองค์ตัดสินให้ ภิกษุทั้งสองรูปอดทนเดินทางไกลเป็นเวลาแรมเดือน ข้ามเขตแดนชนบทน้อยใหญ่มายังนครสาวัตถี เพียงเพื่อให้องค์พระศาสดาตัดสินปัญหาอันไม่เป็นสาระ เนื่องด้วยต่างฝ่ายต่างถือทิฏฐิมานะเข้าหากัน หลงยึดมั่นแต่ความคิดเห็นของตน โดยไม่พิจารณาถึงสาเหตุที่แท้จริง ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติก่อนโน้น เราก็ตอบปัญหานี้แก่เธอทั้งสองแล้ว แต่เธอจำไม่ได้ จึงต้องย้อนมาถามปัญหาเดิมซ้ำอีก พระภิกษุทั้งสองได้ยินก็รู้สึกแปลกใจ จึงกราบทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติของตนให้ฟัง พระพุทธองค์จึงทรงแสดงมาลุตชาดกมีเนื้อความดังนี้ นานมาแล้วในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง ฝูงสัตว์มากมายต่างดำเนินชีวิตและอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข ในฝูงสัตว์นั้นก็มีราชสีห์กับเสือโคร่งอยู่ด้วย ทั้งสองตัวอาศัยอยู่ถ้ำเดียวกันตลอดมา
วันนี้ไม่ออกไปหาอาหารกินหรือ
เรายังท้องอิ่มอยู่เลย ขอนอนพักดีกว่า
เราก็เหมือนกัน นอนพักอย่างท่านดีกว่า
ตามปกติ ราชสีห์ชอบออกหากินในคืนเดือนหงาย ครั้นตกดึกลมแรงก็หนาวสั่น จึงหลงเข้าใจว่าอากาศหนาวเพราะข้างขึ้น
โอ้ย ลมแรงจริงๆ คงจะเป็นคืนข้างขึ้นสินะ ถึงได้อากาศหนาวอย่างนี้
ส่วนเสือโคร่งชอบออกล่าเหยื่อในคืนเดือนมืด พอลมพัดมาแรงจัดก็รู้สึกหนาว จึงทึกทักเอาว่าอากาศหนาวเพราะข้างแรม
อากาศหนาวอย่างเนี้ยคงเป็นเพราะข้างแรมสินะ ลมยิ่งพัดแรงก็ยิ่งหนาวขึ้นอีก
สัตว์ทั้งสองได้สนทนากันตามปกติธรรมดา แต่แล้วก็เกิดเรื่องที่ทำให้สัตว์ทั้งสองถกเถียงกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
ท่านราชสีห์ท่านว่าคืนไหนที่มีอากาศหนาวที่สุด
ก็คืนข้างแรมนะสิท่าน เราออกไปหากินคืนข้างแรมทีไรก็หนาวสั่นทุกที
อะไรกัน ต้องเป็นข้างขึ้นต่างหากที่อากาศหนาวมาก
ท่านเอาอะไรมาพูด คืนข้างแรมต่างหากที่หนาวสุดๆ
ท่านนั่นแหละเอาอะไรมาพูด เราออกหากินข้างนอกทีไรอ่ะเราก็รู้สึกหนาวจับใจทุกทีเลย
คืนข้างขึ้นไม่เห็นจะหนาวเลย เรานอนอุ่นสบาย
ทั้งเสือโคร่งและราชสีห์ต่างแผดเสียงเถียงกันลั่นป่า เมื่อหาข้อยุติไม่ได้ ทั้งสองจึงชวนกันไปหาพระฤาษีซึ่งบำเพ็ญตบะอยู่ณเชิงเขาแห่งนั้น
เอ๊ะเราว่าทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์นะ เราไปถามท่านฤาษีให้รู้แจ้งกันไปเลยดีกว่า
ได้เลย ท่านฤาษีจะต้องบอกว่าคืนข้างขึ้นอากาศหนาวที่สุดแน่ๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องเป็นคืนข้างแรม
สัตว์ทั้งสองอดทนเดินทางข้ามน้ำข้ามภูเขาเพื่อไปพบพระฤาษีที่อยู่ณเชิงเขา
ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก เราอดทนได้ ยังไงยังไงอ่ะ ท่านฤาษีก็ต้องคิดเหมือนกับเรา คืนข้างแรมอ่ะต้องหนาวที่สุดอยู่แล้ว
ไม่ใช่หรอก คืนข้างขึ้นต่างหากที่หนาว
เมื่อสัตว์ทั้งสองเดินทางมาถึงก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับฤาษีฟัง
ท่านฤาษี ท่านบอกเจ้าเสือโคร่งไปเถอะ ว่าคืนข้างขึ้นเป็นคืนที่หนาวเหน็บที่สุด
แม้แม้แม้เจ้าราชสีห์เจ้าไม่ต้องไปบอกท่านฤาษีเขาหรอก เขารู้อยู่แล้วว่าคืนข้างแรมอ่ะเป็นคืนที่หนาวที่สุดต่างหาก
ไม่ใช่ ต้องเป็นคืนข้างขึ้น
ไม่ใช่ ต้องเป็นคืนข้างแรมสิ
เฮ้ย พวกเจ้าทั้งสองไม่ต้องทะเลาะกันหรอก ไม่ว่าจะข้างขึ้นหรือข้างแรมก็ตาม เมื่อมีลมพัดมาย่อมรู้สึกหนาวเหมือนกัน เพราะความหนาวเกิดแต่ลม ไม่ได้เกิดเพราะข้างขึ้นหรือข้างแรมหรอก
ฮะ เป็นเพราะลมจริงหรือท่านฤาษี
อ้าวไม่ได้เป็นเพราะข้างขึ้นข้างแรมหรือนี่
ที่เจ้าทั้งสองต้องถกเถียงกันด้วยความไม่รู้แต่ทิฏฐิว่าตนรู้อุตส่าห์เดินทางข้ามน้ำข้ามภูเขามาด้วยความลำบากเพื่อให้เราตอบคำถามที่ไม่เป็นประโยชน์อันใดเลย
เมื่อราชสีห์และเสือโคร่งทราบความจริงจากพระฤาษีแล้วก็หมดทิฐิกราบอำลาและเดินกลับถ้ำที่อยู่ของตนด้วยความสุขใจ
เฮ้อ คราวนี้ก็โล่งใจกันสักทีนะท่านเสือ ว่าแต่ว่าเราต้องเดินกลับอีกไกลเหมือนกันนะเนี่ยเหนื่อยจัง
เฮ้ยนั่นนะสิ เราไม่น่าทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยจัง
อันความหนาวเกิดแต่ลม ไม่ว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมเมื่อมีลมพัดพาความหนาวมาก็ย่อมรู้สึกหนาว บัดนี้ท่านทั้งสองคงจะเข้าใจดีแล้วนะ เสือโคร่งในครั้งนั้นได้กำเนิดเป็นพระการะ ราชสีห์กำเนิดเป็นพระชุนหะ ส่วนพระฤาษีผู้แก้ปัญหาในครั้งนั้นคือ พระตถาคตเอง